الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกุรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรด ให้ชีวิตเรา เอ่อ ได้ มีอยู่จนถึงทุกวันนี้เพื่อที่จะทำการอิบาดะห์ต่อ Allah และ มวลการสรรเสริญเป็นของ Allah ที่เราจะต้องขอบคุณต่อพระองค์ให้มากๆที่พระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรานั้น ได้มีความ มั่นใจและได้อยู่ในทางนำของ Allah เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยาที่จำกัดนี้ ในการที่จะเคารพภักดีต่อพระองค์และเพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามเป้าหมายที่อัลลอฮ์ทรงสร้างเรามา และพระองค์ทรงโปรด ประทานอัลกุรอานให้กับเรา และส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาเป็นแบบอย่างแก่เราเพื่อเราจะได้ มั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยู่ในแสงสว่างของอัลลอฮ์นะครับ ซึ่งในอัลกุรอานนี้คือธรรมนูญ ที่เราจะต้องนำมาใช้นะครับที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็นำมา ดำเนินชีวิตด้วยด้วยด้วยอัลกุรอาน ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับที่ พระองค์ทรงโปรดประทาน ริสกีแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานะครับ ซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ทรงบอกกับเราอย่างมากมายนะครับที่ว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร และเมื่อตายไปแล้วเราจะไปไปไหนต่อนะครับเพราะนั้น ที่อัลลอฮ์นั้นได้ได้ให้เรา มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ให้เราประกอบการละหมาด แล้วก็ ให้เราทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ย มันเป็น คำสอนที่ลึกซึ้งแล้วก็ มีค่ามากนะครับแต่ว่า ในขณะเดียวกัน ชัยฏอนนั้นนะครับก็ต้องการที่จะขัดขวางไม่ให้ เป้าหมายของอัลลอฮ์นั้นบรรลุผลเป็นจริงขึ้นมานะครับโดยที่ชัยฏอนนั้นก็คอยกระซิบกระซาบ แล้วก็อัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้ในอัลกุรอานว่า ชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของเราเอ่อ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูวุนฟัตตะคิซูฮูอาดูวาแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของสู่เจ้าดังนั้นจงยึดมันเป็นศัตรู เพราะนั้นอันนี้คือ อัลลอฮ์บอกไว้เป็นสัจธรรมที่ที่ล้ำค่ามากนะครับว่าเราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยชัยฏอนเนี่ยจะคอยกระซิบกระซาบเรา ไม่ให้เราไม่ให้เราอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ แล้วก็อัลลอฮ์ก็ตรัสไว้ในอีกอายะหนึ่งที่ว่า ยายาบะนีอาดัมลายัฟตินันนะกุมุชชัยฏอนโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ยอย่าได้ให้ชัยฏอนนั้นน่ะ มา หลอกลวงนะครับ ฟิตนะห์ก็คือหลอกลวงอย่าได้ให้ชัยฏอนนั้นมาหลอกลวงสู่เจ้าดังเช่นที่มันหลอกลวง พ่อของสู่เจ้าแล้วก็คือท่านนบีอาดัมและฮาวานะครับเพราะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นเป็นอะไรเป็นข้อมูลที่อยู่ในอัลกุรอานที่ บอกกับเราอย่างชัดเจน แล้วก็ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ก็บอกกับเราว่า สวรรค์จะเป็นอย่างไรสวรรค์จะมีลักษณะมีความสุขสบายอย่างไรและก็นรกนั้นจะมีความเจ็บปวดทรมานอย่างไร นะครับเพราะนั้นอันนี้คือข้อมูลที่ มุสลิมจะต้องรู้นะครับและจะต้องตระหนักแล้วต้องคิดอยู่ตลอดเวลา ในแต่ละวันแต่ละวันนั้นนะว่า สวรรค์รอเราอยู่แล้วก็นรกรอเราอยู่นะครับเพราะนั้น เอ่อเราจะเห็นได้ว่าคนยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอ่ะ เขามีความ ศรัทธาและมีอะกีดะห์อย่างหนักแน่น ด้วยเหตุนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาได้ประกอบวีรกรรมที่มนุษย์นั้น ยุคหลังๆนั้น ไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นนี่คือนี่คืออะไรนี่คือพลังที่พวกบรรดาซอฮาบะห์นั้นได้รับจากอัลกุรอานได้รับจากอะกีดะห์ที่อย่างลึกไปที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะ ปลูกฝังบ่มเพาะนะครับความศรัทธาอันนี้ให้ลึกซึ้ง โดยใช้เวลาถึงสิบสามปีนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ ขึ้นอยู่กับกำลังใจของพวกเขาและความอีมานของพวกเขา ซึ่งอัลลอฮ์บอกในในซูเราะห์ อัลอาซูเราะห์อัลอันฟาลนะครับว่า นี่มีอยู่อายะห์หนึ่งว่า วะอะอิดดูละฮุม มัสตะตะตุม วะอะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมมินกุวะวะมิรริบาติลค็อยล ตุรฮิบูนบิฮิอะดูวัลลอฮิวะอะดูวะกุมวะอาคอรีนมินดูนิฮิมลายะอ์ละมุลาลาตะอ์ละมูนะฮุมุลลอฮุยะอ์ละมุฮุม อิลาอาคิรอายะห์ซึ่งมีความหมายว่า สู่เจ้าทั้งหลาย จง จงเตรียมพละกำลังความเข้มแข็ง อะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมมินกูวะพลังเนี่ยคือพลังพลังคนพลังทหารเนี่ยและพลังอาวุธเนี่ยนะครับยุทโธปกรณ์เนี่ย จงเตรียมมันไว้มัสตะตะตุม เท่าที่สู่เจ้าสามารถทำได้ เมื่อเตรียมแล้วเนี่ย สิ่งที่จะมาคอย ที่จะอะไรจะมามา สิ่งที่จะมาคอย ค้ำจุนหรือว่าคอย ชดเชยนั้นก็คืออะไรคือพลังในหัวใจ เพราะฉะนั้นมุสลิมเนี่ย อัลลอฮ์บอกให้เรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งทางด้านวัตถุเนี่ยเหมือนกับคนกาเฟรที่เขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แต่ให้เราเนี่ยเข้มแข็งด้วยกุรอานด้วยอัลลอฮ์ด้วยสิ่งที่เร้นลับที่เรามองไม่เห็นว่าอัลลอฮ์อยู่กับเราอินนัลลอฮะมะอัศซอบิรีนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นอยู่กับผู้ที่อดทนเพราะฉะนั้นนี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มากกว่าพลังของวัตถุที่มนุษย์กำลังเตรียมกันนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละสงครามบาดัรนะครับ เอาจำนวนคนมุสลิมนั้นเพียงสามร้อยกว่าคนแต่สามารถเอาชนะคนสามเท่าก็คือพันกว่าคนของพวกมุชริกที่ไม่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับ นี่คืออะไรนี่คือเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนให้เรารู้ว่ามุสลิมนั้น พลังของมุสลิมนั้นอยู่ที่หัวใจอยู่ที่อีมานอยู่ที่อะกีดะห์อยู่ที่อัลกุรอานและแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมพลัง เอ่อ ให้เท่าเราไม่มีวันนะครับ พูดอาจจะพูดได้ว่าไม่มีวันที่จะ สามารถที่จะ มีความก้าวหน้าทัดเทียมคนในเรื่องของเทคโนโลยีเท่ากับคนที่เป็นพวกไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แต่เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ก็คืออะกีดะห์ นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือพลังและพลังเนี้ยนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราอีกอย่างหนึ่งว่า ใกล้แล้ว ใกล้วันกิยามัตเนี่ยนะครับ คนคนอะไร คนที่ไม่มีศาสนาเนี่ย ยูชิกุอันตะอันตะดาอาอะลัยกุมุลอุมัมกะมาตะดาอัลอะกะละตุอิลากอสอะติฮา หมายถึงว่าคนประชาชาติอื่นนั่นแหละจะมาลุมกินโต๊ะบรรดามุมินที่เคยพลังที่เคยมีพลังเข้มแข็งในยุคสมัยท่านซอฮาบะห์เนี่ย แต่คนกลุ่มนี้ในยุคสุดท้ายเนี่ย คนที่มีอัลกุรอานเนี่ยในยุคสุดท้ายในยุคก่อนวันกิยามัตเนี่ย จะถูกลุมกินโต๊ะ นะครับจะถูกประชาชาติอื่นลุมกินโต๊ะก็คือเอ่อเอาชนะเขาแล้วก็มาสูบเอาเอ่อทรัพยากรที่มีอยู่ด้วยเล่ห์กลต่างๆด้วยพลังที่เขามีอยู่นั้น มาเอามาเอาสิ่งที่เป็นทรัพยากรและสิ่งที่ดีงามที่อัลเลาะห์ให้ไว้ใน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 ประเทศมุสลิมเนี่ย เอาไปนะครับลุมกินโต๊ะก็คือเอามาฉกฉวยมาเอามาขโมยไปนะครับด้วยวิธีการเล่ห์กลต่างๆ แล้วท่านนบีท่านซอฮาบะห์ก็ถามว่า อันเวลานั้นน่ะเป็นเวลาที่มุสลิมมีจำนวนน้อยหรือท่านนบีท่านนบีบอกว่าไม่ใช่มีจำนวนมากแต่ถ้าว่ามากเหมือนกับอะไร ฟองน้ำในมหาสมุทร แล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยจะดึงเอาถอดถอนเอาความเกรงขามออกจากหัวใจของคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซึ่งเขาเคยเกรงขามมุสลิมเพราะอะไรเพราะมุมินเอากุรอานมาใช้แล้วก็เอ่อเอาแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้จนกระทำให้พวกเขาเกรงขาม เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะถอดถอนความเกรงขามเหล่านี้ออกจากหัวใจของผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และในขณะเดียวกันก็จะโยนความอัลวะฮันเข้าไปในหัวใจของคนมุมิน ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ไม่เข้าใจคำว่าวะฮันนะครับ ซึ่งคำว่าวะฮันในภาษาอาหรับก็คือแปลว่าความอ่อนแอแต่บรรดาซอฮาบะห์บอกว่า โยนความอ่อนแอไปในหัวใจของมุมินนั้นเป็นยังไง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามเอ่อเขาก็ถามเวลาบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าอะไรคืออัลวะฮันที่ว่านี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าฮุบบุดดุนยาวะการอฮียะตุลเมาต ความรักในโลกดุนยาและการรังเกียจความตายนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ประสบกับเรานะครับ สิ่งที่เรานั้นเรามีอยู่ก็คือสิ่งที่มีค่า เรามีอัลกุรอานมีคำมีอะกีดะห์ ที่เราจะต้องเป็นอะกีดะห์ที่จะผลักดันเราให้เรานั้น ใฝ่ฝันแล้วก็มีแรงบันดาลใจให้เรานั้นทำความดีเพื่อที่ว่าจะได้พบกับสวรรค์ที่ที่รอเราอยู่และเพื่อที่จะขอบคุณต่ออัลเลาะห์เพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์ผู้ทรงบังเกิดเรามา นี่คือพลังที่เราจะต้อง ได้รับจากอัลกุรอาน นะครับแล้วก็เรามุสลิมจะต้องเป็นมีพลังที่ว่าไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของคนศาสนิกอื่นแต่ทุกวันนี้เป็นยังไงครับพี่น้อง เราถูกรุมกินโต๊ะ แล้วก็ แล้วก็อัลเลาะห์บอกไว้ในอัลกุรอานว่าอะไร กุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาสตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์ ซึ่งมีความหมายว่า สู่เจ้าทั้งหลายนั้นเป็นประชาชาติที่ดีเลิศเลยนะครับที่ดีที่สุดเลยที่ถูกให้บังเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร ที่ถูกให้บังเกิดมาเพราะอะไรถึงดีเลิศเพราะว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นสั่งเสียกันเรื่องความดีและห้ามให้พ้นจากความชั่ว วะตุมินูนบิลลาห์และศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น นี่คือ นี่คือคำสอนที่เราได้รับนะครับว่าเรานั้นนะเป็นประชาชาติอัลลอฮ์บอกว่าพวกเรามุสลิมเนี่ยที่มีอัลกุรอานเนี่ยเป็นประชาชาติที่ดีเลิศ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย มีเป้าหมายในชีวิตเรามีความ มีความอะไรมีความ มีความชัดเจนในชีวิตว่าเกิดมาเพื่ออะไรภารกิจของเราคืออะไรคืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่และเราจะต้องเอ่อแล้วอัลลอฮ์บอกไว้ในอีกอายะห์หนึ่งว่า ฮุวัลลซีคอละกัลเมาตวัลฮายาตลียับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามัลา อัลลอฮ์ทรงได้สร้างความตายและชีวิตเนี่ยเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าจะได้ทดสอบว่าสู่เจ้าใครในหมู่สู่เจ้านั้นมีการงานที่ดีเลิศ มีการงานที่ดีเลิศนะครับเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ต้องการทดสอบเราว่าใครในหมู่สู่เจ้าในใครในหมู่พวกเราเนี่ยมีการงานที่ดีเลิศเพราะฉะนั้นการงานที่ดีเลิศนั้นก็คือสิ่งที่มาจากอัลกุรอาน ว่าอะไรคือเป็นความดีแล้วก็เราก็ตักเตือนซึ่งกันและกันในเรื่องของความดีเราทำความดีและเราก็เตือนผู้อื่นให้ทำความดีด้วยนี่คือภารกิจของมุมิน แต่ขณะนี้พี่น้อง เราเรามา วิเคราะห์สิครับว่าเรามาตรวจสอบตัวเราเองสิว่าครับว่าเรานั้นเป็นประชาชาติที่ดีเลิศหรือเป็นประชาชาติแบบไหน ที่ทุกเรานั้นไม่มีความชัดเจน เรา ชีวิตของเราไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็ไม่มีสวรรค์อยู่ในใจไม่มีนรกอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเนี่ยแหละครับเอ่ออัลเลาะห์บอกไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่า อัลิฟลามีมซาลิกัลกิตาบุลาไรบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีน อัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจนไม่มีความคลางแคลงใดๆในมัน เป็นทางนำสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะนั้นพี่น้องลองดูนะครับว่าผู้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นเริ่มต้นด้วยอะไรอัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบ บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อวัน ต่อความเร้นลับ เมื่อเรามีความศรัทธาต่อความเร้นลับแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เราที่เรามามัสยิดเนี่ย เพราะเราเห็นว่านรกกำลังลุกลุกกุนอยู่นะครับกำลังลุกโชติช่วงอยู่ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละเราศรัทธาต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น ด้วยเหตุนี้แหละวะยุกีมูนัสศอลาเมื่อเรามีความชัดเจนแล้วว่านรกรอเราอยู่เราจึงลุกขึ้นมาทำการนมาซแต่ในเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่ศรัทธาหรือว่าศรัทธาอ่อนแอมากในเรื่องของสิ่งที่เร้นลับเนี่ยด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ผลักดันไปสู่การกระทำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตรวจสอบตัวเราเองและในอายะนี้นะครับก็ตอนท้ายของช่วงกลุ่มอายะนี้บอกว่า วัลลซีนยุมินูน วัลลซีนยุมินูนบิลวะบิลวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูนและด้วยอะไรด้วย ด้วยด้วยวันกิยามะฮ์เนี่ยวันอาคิเราะห์น่ะเขามั่นใจ พวกเขามั่นใจคนที่มีความยำเกรงนั้นน่ะมั่นใจในวันอาคิเราะห์ ด้วยความมั่นใจของเราเนี่ยแหละเราจึงสามารถที่จะทำความดีได้ ในขณะที่เรานั้นน่ะ เราจึงสามารถที่จะทำความดีเนี่ยอย่างดีที่สุดอะห์ซานุอามาลาเราจึงทำความดีเนี่ยนะครับอย่างดีที่สุด ในขณะที่คนกาเฟรนั่นน่ะเขาทำสิ่งที่ต้องการที่จะพลังของเขานั้นน่ะเพื่อขวนขวายในโลกดุนยาอย่างดีที่สุดเพราะนั้นเรามุมินน่ะเรามีกุรอานเรามีสวรรค์และนรกอยู่ในใจของเราว่ามันจะต้องเกิดขึ้นมันรอเราอยู่เพราะนั้น เราเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำ แสวงหาปัจจัยยังชีพน่ะใช้พละกำลังอย่างดีที่สุดแล้วใช่ไหม แล้วในขณะเดียวกันเรานั้นน่ะเตรียมตัวเพื่อสวรรค์เนี่ยอย่างดีที่สุดหรือไม่ หรือว่าเรานั้นน่ะเรื่องของสวรรค์ที่รอเราอยู่เรื่องของการทำอิบาดะห์ขอบคุณอัลลอฮ์นั้นน่ะเราไม่ทำอย่างดีที่สุด ลียบลุกุมอายุกุมอะห์ซานุอามาลาใครในหมู่พวกเรานั้นน่ะ ขอบคุณอัลลอฮ์ทำทำอิบาดะห์ต่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างดีที่สุดน่ะนะครับเพราะนั้นอัลลอฮ์ต้องการทดสอบเราเพราะนั้นอัลลอฮ์ต้องการทดสอบว่าใครที่สมควรจะได้สวรรค์ เมื่อทดสอบแล้วว่าอายุกุมอะห์ซานุอามาลาใครในหมู่พวกเจ้าที่ทำงานที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อทำงานดีที่สุดแล้ว สวรรค์ก็จะเป็นของเขา นี่เป็นการทดสอบเพราะฉะนั้น ขอให้เรานั้นนะครับมาตรวจสอบความอีมานของเราต่อสิ่งที่เร้นลับเนี่ย ที่เราทำทำหาเลี้ยงชีพของเราที่เราหาริสกีเนี่ยนะครับเราทำอย่างดีที่สุดแสดงว่าเรามั่นใจ อิลมุลอิลมุลยากีนเนี่ยเรามั่นใจว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราเดี๋ยวเราได้ เราได้เงินเราได้สิ่งตอบแทนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ที่เรา ศรัทธาแล้วก็ต่อสวรรค์และนรกเนี่ยเรามีอิลมุลยากีนหรือเปล่า เรามีความรู้ที่ มั่นใจหรือเปล่าถ้าเราไม่มั่นใจแน่นอนพี่น้องว่าเราจะต้อง ทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยน้อย แล้วเราสามารถที่จะตรวจสอบตัวเราเองได้นะครับฮาซิบูอันฟุสกุมกอบละอันตุฮาซบู ท่านท่านอุมัรบอกว่าท่านท่านทั้งหลายจงตรวจสอบตัวเองคิดบัญชีตัวเองเนี่ยก่อนที่จะถูกคิดบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยังไงพี่น้องที่เรามีอัลกุรอานเรามีขุมพลังอันยิ่งใหญ่เนี่ยแล้วมีแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคนยุคก่อนเนี่ยอิสลามรุ่งเรืองเพราะเขาใช้อิสลามใช้กุรอาน นะครับในการดำเนินชีวิตแต่ทุกวันนี้ทำไมเราจึงอ่อนแอแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ปัญญานะครับเราจะต้องใช้สติปัญญาคิดและชัยฏอนมันแล้วก็ฟิตนะห์เนี่ยนะครับมี มีอยู่อย่างดาดดื่นมากนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้น ระวังชัยฏอนนะครับอยู่ในทุกวันนี้ขอให้เรานั้นคิดอยู่เสมอว่าชัยฏอนนั้นน่ะ มันกำลังเอาเราลงนรกด้วยแผนการของมันนะครับโดยการที่เราไม่ละหมาดครบห้าเวลานะครับการละหมาดนั้นถูกถูกบัญญัติไว้ในเวลาของมันแต่เราคิดว่านอนก่อนแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็ละหมาดไม่ใช่ละหมาดตามใจชอบนะครับอัลลอฮ์ทดสอบว่าเรานะมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงหรือไม่ไม่ใช่ว่าเราละหมาดตามเวลาที่เราอยากจะอยากจะละหมาดไม่ใช่เราต้องละหมาดตามเวลาที่อัลลอฮ์กำหนดด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราดูสิครับว่าการละหมาดของพี่น้องมุสลิมน่ะ เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์บ้างที่เขาทำอย่างครบสมบูรณ์ห้าเวลาแล้วก็ทำอย่างดีแล้วก็มานมาซที่มัสยิดด้วย นะครับพี่น้อง ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าเราเนี่ยความรู้ของเราเนี่ยเป็นความรู้ที่เป็นฟิตนะห์หรือเปล่าหรือเป็นความรู้ที่ ที่จะนำเราให้รอดพ้นจากไฟนรกแล้วก็เป็นความรู้ที่ทำให้เรานั้น ปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนั้นถ้าเราดูนะครับเอ่อเอ่อ เอ่อหรือว่าทำสถิตินะครับว่าคนที่นมาดห้าเวลาเนี่ยครบเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ในที่บรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ยแล้วก็นมาดห้าเวลาเอ่อ เอ่อแล้วก็นมาดครบห้าเวลา แต่ที่นมาดครบห้าเวลาเนี่ยอยู่ในเวลาของมันหรือเปล่าแล้วก็อีกอีกรองลงมาก็คือนมาดห้าเวลาเนี่ยนมาดที่ไหนแล้วก็มีคูชัวหรือเปล่าแล้วก็รองลงมาก็คือนมาดห้าเวลาและมานมาดที่มัสยิดห้าเวลาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราสามารถเช็คได้เลยว่านี่แหละคือ นี่แหละคือสาเหตุแห่งความอ่อนแอของมุมินที่เรากับอัลลอฮ์เนี่ยไม่เต็มที่เราเนี่ย ให้ใจของกับเราเนี่ย ของเราเนี่ยให้ใจกับกับวัตถุเนี่ยมากกว่าที่เราให้ใจกับอัลลอฮ์ให้เราที่เราขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้คิดนะครับได้ใช้สติปัญญาคิดแล้วก็ทบทวนตัวเองก่อนที่ มันจะหมดโอกาสแล้วก็ให้เรานั้นเตาบะห์ตัวนะครับให้เรานั้น คิดในแง่ดีต่อผู้อื่นตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะ ทำอะไรก็ตามแต่แต่ขอให้เราคิดในแง่ดีตลอดนะครับต่อพี่น้องมุสลิมเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นย่างก้าวของชัยฏอนที่ถ้าเราคิดไม่เราเราเริ่มเราเริ่มคิดไม่ดีกับพี่น้องเราแล้วเราก็จะ ก้าวต่อไปชัยฏอนมันก็บอกว่าเออลองสืบที่ว่าเป็นไงต่อไปก็จะเป็นการสืบการการ สืบหาหรือว่า หาว่าหาความผิดของเขาและหลังจากนั้นก็จะเอาไปนินทานะครับนี่คืออะไรนี่คือเริ่มมาจากใจเรานั่นน่ะมันไม่ไม่บริสุทธิ์ต่อพี่น้องใจเราคิดแล้วต่อพี่น้องหลังจากนั้นมาชัยฏอนก็จะบอกว่าเออ ลองสืบที่ว่าเมื่อสืบเจอแล้วเจอความผิดแล้วก็เอาไปพูดนินทานะครับเพราะนั้นนี่คือรอยเท้าของชัยฏอนเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นมีความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็ต่ออัลลอฮ์แล้วก็มีความจิตใจที่ สลามะตุศอดรนะครับมีจิตใจที่ดีต่อพี่น้องไม่คิดร้ายต่อพี่น้องตลอดเวลาอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม